คาเฟ่สายมูใจกลางเมืองฉะเชิงเทราที่มาแบบครบจบที่เดียวไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือว่าเบเกอรี่ต้องมาที่นี่เลยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
Cafe De Mu พิกัดจะอยู่ในซอยประชาสรรค์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามองหาง่ายมากค่ะเพราะว่าอยู่หน้าโรงแรม JK Living แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดหลวงพ่อโสธรเดินเข้ามาภายในตกแต่งสไตล์ได้น่ารักมากๆค่ะทุกคนที่นี่จะมีทั้งโซน
เดิน
indoor แล้วก็ outdoor เบเกอรี่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มของที่นี่มีให้เลือกเยอะมากค่ะ
เบ
เราสามารถสั่งผ่านสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วใครเข้ามาใช้บริการที่ร้านนะคะ เพียงแค่รีวิวร้านเนี่ยก็รับไปเลยในส่วนของวอลเปเปอร์มงคลตามวันเกิดฟรี ชั้น 2 เนี่ยจะตกแต่งสไตล์ earth tone ค่ะ จะเน้นเป็นลายไม้ถึงแม้ว่าจะเป็นโซน outdoor เนี่ยแต่วันที่แอมไปไม่รู้สึกร้อนเลยช่วงหัวค่ำเนี่ยเขาก็จะมีดนตรีสดเพราะๆมาเล่นให้เราฟังด้วยค่ะ
แล้ว
มาถึงก็จัดกาแฟสักแก้วก่อนเลยค่ะกับ
ค่ะ
signature ของร้าน Dirty Coffee ตามต่อกันด้วย
ที่
Affogato Premium Matcha ก่อนจะทานเนี่ยก็ต้องไล่มนต์ขลังก่อนเจอหน้าตาอาหารแต่ละจานของเขาจัดออกมาได้น่าทานมากๆเลยค่ะ
เทค
อย่างเมนูแรกสปาเกตตี้แซลมอนย่างซอสสาเกเนื้อแซลมอนได้มาชิ้นใหญ่ๆกัดเข้าไปละมุนลิ้นสุดๆ
เนื้อ
ต่อกันด้วยข้าวกระเพราหมูสับพริก 5 ชนิดมาพร้อมกับไข่ดาวไม่สุกที่เห็นหน้าตาอาหารดีแบบนี้ไม่ได้ดีแค่หน้าตาอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ รสชาติของเขาก็ดีด้วยข้าวผัดเขียวหวานไก่ข้าวไข่ข้นกระเทียมกุ้งอร่อยมากพอทานข้าวเสร็จก็ทานขนมหวานต่อด้วยโกโก้รักกูหลงกูเป็นไงลงยันมาด้วย แล้วภายในร้านเนี่ยเขายังมีให้เราสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเสี่ยงเซียมซีทำนายดวงโชคชะตา มีขนมลาดูจำหน่ายภายในร้านให้เราได้ไหว้องค์พระพิฆเนศด้วยนะคาเฟ่สายมูใกล้วัดหลวงพ่อโสธรที่คุณต้องมาสักครั้งไปกันที่
มี
Cafe De Mu กันนะคะ